สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่คอกไก่นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับคลิปแรกนะครับที่เราลงไปนะครับ เรามาดูนะครับตอนนี้นะครับผ่านไป20 กว่าวันนะครับเราก็ เอาไก่มาชุดใหม่แล้วนะครับชุดนี้ก็จะมีประมาณ50ตัวนะครับอันนี้เป็นชุดที่2นะครับที่เรามาลงนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาลงใหม่นะครับได้ประมาณ ไม่นานนะครับไม่ถึงสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นไก่อนุบาลชุดที่2นะครับ เรามาดูนะครับภาพรวมนะครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดิมนะครับ เรามาดูนะครับอันนี้เราจะเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับที่เราใช้เลี้ยงไก่นะครับเราจะเป็นแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับเราจะล้อมรั้ว สังกะสีนะครับล้อมสังกะสีกับล้อมตะข่าย กันไม่ให้พวก หมานะครับพวกสุนัข ครับเข้ามาทำร้ายไก่ของเรานะครับ มาดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจาก คลิปที่แล้วนะครับเราก็จะ ล้อมตะข่าย มาดูด้านในนะครับด้านใน เดี๋ยวพาเข้ามาดูด้านใน อันนี้เป็นพื้นที่ด้านในนะครับเราก็จะล้อมไว้นะครับล้อมไว้แล้ว นี่จะเป็น คอกไก่คอกแรกนะครับคอกที่1นะครับอันนี้จะเป็นที่อยู่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราได้ย้ายชุดอนุบาลที่เราดูจากคลิปที่แล้วนะครับตอนที่มันเล็กๆนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู ยังไม่เห็นนะครับ กลับย้อนเข้าไปดูได้นะครับในคลิปเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นไก่อายุประมาณ2 เดือนนะครับ ต่อจากที่เราเห็นตัวเล็กๆคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับ เริ่มโตนะครับอันนี้เป็นไก่ลักษณะ อันนี้เป็นไก่อายุประมาณ2 เดือนนะครับไก่2 เดือน อาจจะกลัวนิดนึงนะครับ ไก่ของเราก็ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับอันนี้เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่โดยรอบที่เราใช้เลี้ยงไก่นะครับ ต่อไปเราก็จะล้อมนะครับถ้า ไก่เราเยอะขึ้นเราก็จะล้อมออกไปด้านนอกอีกนะครับขยายไปให้มัน คุมสระน้ำ ด้านข้างนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบ นะครับ นี่นะครับ คอกไก่ของเรานะครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับไม่นานนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำ หาหญ้าหาอะไรมาปลูกเพิ่มเติมนะครับปลูกหญ้า ก็จะเอากระถาง พวกถังน้ำพวกอะไรมาไว้ให้ไก่นะครับแล้วก็จะปลูกหญ้า นะครับเราจะย้ายหญ้าเนเปียจากฝั่งนั้นนะครับ ก็จะย้ายหญ้าเนเปียมาปลูกไว้ให้ไก่อยู่ฝั่งนี้ด้วย นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จากคลิปที่แล้วนะครับ6ตัว ตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วครับวันนี้เห็นมีอยู่2ฟองนะครับเริ่มกำลังจะออกไข่นะครับ เห็นเริ่มไข่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพิ่มอีกจะได้แบบมีไก่จะได้ต่อไปจะได้ผลิตไก่ได้เองนะครับตอนนี้เราซื้อลูกเจี๊ยบนะครับจากเจ้าอื่นอยู่นะครับ นี่เป็นไก่2เดือนนะครับ ไก่อายุ2เดือนแล้วนะครับ โตได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ต้านทานโรคได้แล้วน่าจะไม่ ป่วยแล้ว นะครับ ตอนนี้เรามีไก่อยู่2ชุดนะครับมี2ตอนนี้เรามีไก่อยู่2ชุด แล้วเดือนหน้านะครับเราก็จะมาลงอีกชุดหนึ่งให้มันได้เป็น ชุดละเดือนนะครับเราก็จะได้มีไก่ขายได้ทุกเดือน ตอนนี้ชุดนี้50ตัว เราก็จะลงแต่ละชุดก็จะห่างกัน50ตัว50ตัวนะครับ อันนี้พออันนี้โตพอชุดนี้โตเราก็จะย้าย ออกจากคอกอนุบาลไปไว้คอกใหญ่นะครับให้มันพื้นที่กว้างๆกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้มันยังเล็กนะครับเราก็ต้องอนุบาลไว้ก่อนนะครับ กันไม่ให้พวกกาเหยี่ยวหรืองูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเอาไปกินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ เล้าไก่เรานะครับ ตอนแรกจากถ้าใครดูคลิปที่แล้วเราก็จะไม่เห็นมันก็จะไม่มีตาข่ายไม่มีสังกะสีล้อมรอบอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ได้ต่อเติมนะครับต่อเติม ขยายนะครับ ต่อไปเราก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับถ้าไก่เราเยอะขึ้นเราก็จะต้องตอนนี้เราก็จะทำเป็นคอกเพิ่มขึ้นมานะครับ คุมไปถึงตรง สนามหญ้านะครับป่าหญ้าตรงนี้นะครับ เราก็จะต่อไปคุมสระน้ำนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูนะครับพัฒนาการของไก่นะครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกสัปดาห์นะครับต่อไปจะถ่ายคลิปทุกสัปดาห์ให้ดู พัฒนาการการเจริญเติบโตของไก่นะครับว่าจะใช้เวลากี่เดือนนะครับ จะใช้ อาหารประมาณเท่าไหร่นะครับในการเลี้ยงไก่แต่ละชุดจนกว่าจะได้ขายนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ